สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรครับ
ระบายสีครับ
ไอสีไหนแกะดูสิ
นี่ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือ
คือ
มี
นี่อะไรครับ ยึด
ไดโนเสาร์ครับมีแล้วก็มีหมี มีจรวด
โอ้มีสองตัว มีสองตัวโอ้มีจรวดด้วยอีกอันนึง โอเคเอาค่อยๆแกะ
แล้วเราก็จะระบายหมีครับ
อ๋อ
แล้วเราก็จะไอ้ต่อแล้วก็เอาสีออกมาครับ
สีออกมา
แล้วก็เตรียมพู่กันครับ
คู่กัน
ใช่ครับแล้วก็แกะครับ
โอ้มีอีกสองตัวเป็นอะไรนะ
อีกสองตัวเป็นไดโนเสาร์กับจรวดครับ
โอ้ไดโนเสาร์กับจรวด
แล้วอันนี้คือ
แต่ว่าจะระบายมีก่อน
ใช่แต่ว่าหัวใจก็ต้องเป็นสีแดงครับ
โอเค โอเคครับ ระบายระบาย
ระบายเป็นสีแดง
ระบายหัวใจเป็นสีแดง
ใช่ครับแล้วก็ระบายอีกด้านหนึ่งครับ
โอเค ค่อยๆระบาย
แล้วก็ค่อยๆระบาย
ระบาย
แบบ
ระบายหัวใจก่อนเป็นสีแดงนะครับ
ระบาย หัวใจเป็นสีแดงครับ
โอเค
แล้วระบายสีแดงเสร็จก็จะไประบายสี
ระบายมี
ชม สีโอ้สีอะไรอะ
ไหนบวกกันใหม่ที่เอาสีอะไรบวกอะไร
สีแดงหมดสีเหลือง
ได้เป็นสีอะไร
สีส้มสีแดงนี่ไงสีแดงมาแล้วเราก็จะระบายตรงนี้ครับนี่ไงสีส้ม
ไหนสีส้ม โอเค
ดู
เอาเป็นสีส้มจริงด้วย สีส้ม
เดี๋ยวต้องอันนี้ครับดูครับเราจะพอล้างเสร็จแล้วเราก็จะเอา
ไหน
สีแดงบวกสีน้ำเงินครับ
แดงบวกน้ำเงิน
ใช่
แดงบวกน้ำเงินเป็นสีอะไรครับ
สีม่วงครับ
แดงบวกน้ำเงินเป็นสีม่วงครับ
แล้วเราก็จะค่อยๆ
นี่เป็นตารางผสมสีนะครับ แดงบวกเหลืองเป็นสีส้มเมื่อกี้เอาแดงบวกอะไรนะ
แล้วเราก็แกะสีใหม่มา
แดงบวกน้ำเงินเป็นสีม่วง
แดงแล้วก็จะจุ่มแดงฟ้าแล้วเราก็จะเอาสีม่วงมาระบายตรงไหน
เดี๋ยว อ๋อตรงนี้
ใช่ครับ
อ๋อเป็นสีม่วง
ใช่
ไอ้ม่วงจริงไหม น้ำเงินน้ำเงิน
มันไม่ค่อยม่วงอ่ะ
ไม่ค่อยม่วง
ไหนมันใช่สีม่วงจริงนะ ก็ใช่นะแต่ดู
มันใส่สีน้ำเงินเยอะไปเปล่าเพราะว่า
ก็ใช่
ก็เลยไม่ม่วงต้องใส่สีแดงเพิ่มเข้ามาอีก
เหมือนสีพ่อเลยสีม่วง
เป็นสีม่วงแล้ว
ใช่ แล้วเราก็จะ ระบายตร
ตรงไหนครับ
งนี้ครับ
โอ้ด้านล่างสีน้ำเงินไประบายไป
ใช่ ระบายทีละลูกครับ
ปั๊บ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  ไม่ค่อยระบาย
แล้วก็ระบายสี อะไร
สีอะไรครับ
เรามันปนกันหมดแล้วแล้วก็ นี่ครับแล้วเราก็จะระบายสีครับ
ระบาย สีอะไรครับ
ระบายใส่นี่เลยครับ
สีอะไรครับตรงนี้
ตรงนี้สีทองครับ
สีทองโอเค
ใช่
สีทองมีสีทอง สีแดงด้วย โอเค มี สิบ มี ระบายด้านหลังด้วย
เราก็ถ่ายข้างหลังก่อนนี่ก็ข้างหลังก็จะมีเวอร์ชันเลย ข้างหลังเราดูกับตารางจะเป็นยังไงข้างหลังเขาบอกให้เอาสีเขียวกับสีเหลือง
เขียวกับเหลืองผสมกันเหรอ
บอกอะไรสีเขียวอยู่เลย สีน้ำเงินบวกสีเหลือง
น้ำเงินบวกสีเหลืองเป็นสีอะไรครับ
สีเขียวครับ
สีเขียวเขียวไหม
ใช่เขียวแล้วก็จะระบายตรงนี้ครับ
โอ้ด้านหลังหมี
แล้วก็จิ้มต่อครับ
สีเขียว
แล้วก็ เอาอีกรอบครับ แล้วก็จะระบายหลังต่อครับ ปกติตรงนี้ก็จะกลายเป็นสีเขียวนะ
สีเขียวเหรอ
หมีเป็นสีเขียว
โอเค
แล้วตรงนี้ก็เขาบอกให้เอา เขาบอกว่าให้เอา เหมือนเดิม
โอเคไปล้างคู่กันก่อน
แดงกับสี แล้วก็
ชิบ
ล้างอีกรอบ
ใจได้แล้ว
แล้วก็
ชิบ
เข้ามาต่อครับสีแดงกับสีน้ำเงินครับแล้วก็จะมา ระบายตรงไหนเลย นี่เราก็จะระบายตรง สี ดีตรงนี้เลย
สีน้ำเงิน
แต่
โอเค ระบายเสร็จแล้วนะครับหนึ่งตัวไหนดูสิรีวิวสิ
นี่ครับ
เป็นไรโอ้มีหลากสี โอ้ว้าวว้าวมี โอเคเรียบร้อย